อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางประไพรัตน์ ลีศรีคำ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ สถานศึกษาโรงเรียนบ้านสะว่านพระยา องค์ประกอบที่หนึ่ง ผลการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่งระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษาครูและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการวางแผนวิเคราะห์จัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนและมีการดำเนินการตามมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน หนึ่ง สอง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียนและสถานการณ์ในปัจจุบัน โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา หนึ่งจุดสาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีแผนและใช้แผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่งจุดสี่ การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผู้บริหารสถานศึกษามีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ และมีการติดตามประเมินผลการใช้ สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา ครูมีสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาและนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนการนิเทศภายใน ปฏิทินการนิเทศ คู่มือการนิเทศ โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา หนึ่งจุดหก การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีวิจัยในชั้นเรียนอย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่อง ครูมีการศึกษานักเรียนรายบุคคล สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้งสี่ฝ่ายได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานแผนงานและงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคลากร กลุ่มบริหารงานทั่วไป คู่มือการบริหารงานสี่ฝ่าย คำสั่งแต่งตั้งหัวหน้างาน ผังการบริหารงาน คำสั่งมอบหมายงาน สองจุดสอง การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียนได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรม ไอ ซี ที และกิจกรรมอื่นๆที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สองจุดสาม การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและนำรูปแบบนั้นไปใช้กับผู้เรียน สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สามจุดหนึ่ง การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารและการนำไปปฏิบัติ การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนพัฒนาการจัดการศึกษา โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปี สามจุดสอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาใช้นวัตกรรมการบริหารเชิงรุก และครูมีนวัตกรรมการสอน โมเดลการบริหารโรงเรียนบ้านสาว่านพระยาสมาร์ท โมเดล สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สี่จุดหนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนครูและผู้ที่เกี่ยวข้อง สี่จุดสอง การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่าย ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา และชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น โรงเรียนเป็นสถานศึกษาปลอดภัยมีมาตรการการรักษาความปลอดภัยเช่นการติดกล้องวงจรปิด โรงเรียนได้รับการพัฒนาได้แก่การปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน ร่มรื่น ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ห้าจุดหนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาและครู มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษาและรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ห้าจุดสอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษด้วยกระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ของโรงเรียนบ้านสาว่านพระยา ด้วยวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ องค์ประกอบที่สอง ผลการประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาด้วยความตั้งใจและประสบความสำเร็จ ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านหนองเมา โรงเรียนบ้านหลุมเงิน และโรงเรียนบ้านตะขบ ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการจัดงานประชุมสัญจรผอ.เขตพบเพื่อนครู ประจำปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการรับสมัครสอบผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการสมาคมผู้บริหารคอนบุรี ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการจัดงานวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินการปฏิบัติงานรอบที่ผ่านมา อยู่ในระดับดีเด่น จากการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นมีความรับผิดชอบ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังและความสามารถ โดยคำนึงถึงเป้าหมายผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งประโยชน์ส่วนรวมเพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการปฏิบัติงานในทุกๆด้าน ส่งผลให้โรงเรียน ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลทรงคุณค่า สพทโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต สาม ประเภทผู้อำนวยการยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษาขนาดกลางด้านวิชาการ โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่ สาม บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางจันจิราวงศ์ราชบุตร ครูชำนาญการพิเศษ ได้รับรางวัลครูดี เกษียณอายุราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวจุฑามาศเกศสูงเนิน ครูชำนาญการ ได้รับรางวัลครูดี สายผู้สอน เนื่องในพิธีวันครูอำเภอคอนบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้รับรางวัลห้องเรียนคุณภาพระดับเหรียญทองจากกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาพระยาตะแบก นักเรียนได้รับรางวัล เหรียญทอง การเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านภัยยาเสพติด ระดับชั้นป สี่ ถึง หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเครื่องร่อนประเภทร่อนนานยิงยางระดับชั้นป สี่ ถึง หก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การบริหารการศึกษาของผู้อำนวยการนางประไพรัตน์ ลีศรีคำ เป็นไปอย่างมีทิศทางตามหลักการและแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามลำดับ มุ่งส่งเสริมเพื่อให้นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ